เดี๋ยวจะมาลองจุดไฟดูนะครับว่าจะติดไฟหรือเปล่า นะครับ นี่ครับ ไฟไฟแช็กนะครับไม่มีไม่มีไม้ขีด ลองใช้ไฟแช็กดูแล้วกัน ครับสวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมารีวิว เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ สั่งจาก Shopee เป็นขนาดพกพาราคาก็ไม่กี่บาท เขาบอกเป็น เจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามารถฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ลองสั่งมาใช้ดูครับในช่วงที่ โควิด สิบเก้า กำลังระบาด ก็ เน้นย้ำให้ ล้างมือบ่อยๆถ้าไม่สามารถ บางครั้งไม่สะดวกล้างมือก็ ใช้เจลแอลกอฮอล์ ในการ ทำความสะอาดมือ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะครับ ผมสั่งเป็นขนาดพกพาขนาด สามสิบห้ากรัม มาใช้ดูนะครับ อืม เนี่ยครับ แพ็กเกจก็จะมาประมาณนี้ กล่องกระดาษแล้วก็ ข้างในก็ มีถุงกันกระแทก ใส่มาให้ด้วย ก็ เป็นขนาดพกพาครับ สามสิบห้า มิลหรือ สามสิบห้า กรัม <laughs> จำไม่ได้แล้ว เป็นขนาดพกพานะครับ มาดู เนี่ยครับ หลังจากแกะ พลาสติกกันกระแทกออกมาแล้ว รูปทรงก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ ยี่ห้อ LIMPIO มีชื่อภาษาไทยกำกับด้วยนะครับ แล้วก็เนื่องจากฉลากค่อนข้างเล็กนะครับอ่านลำบากก็ ผมได้ใช้มือถือถ่ายแล้วก็ซูมขยายเพื่ออ่านแล้วก็ มีฉลากกำกับภาษาไทยมี เอ่อเลขที่รับรอง มีวันเดือนปีผลิตมีวันหมดอายุ แล้วมีชื่อที่อยู่บริษัทที่ผลิต มาให้เรียบร้อยก็ผลิตในไทยนี่เองครับก็ ไม่ใช่สินค้านำเข้าโนเนมแต่อย่างใด ก็คุณภาพก็น่าจะพอเชื่อถือได้ หลังจากเรามาลองแกะใช้ดูนะครับ จะมีตัวกัน กันพลาดจากการกด แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ แกะก่อนนะครับ นี่ครับแกะออกแล้วนะครับ จะเป็นแบบกดนะครับ ออกมาแล้วนะครับ กลิ่นก็ กลิ่นแรงพอสมควรนะครับ เนื้อ สีฟ้านะครับ อืม แห้งเร็วนะครับแห้งค่อนข้างเร็ว อืมหลังจาก ลูบไล้ทั่วมือแล้วก็รู้สึก อืมไม่ค่อยได้กลิ่นนะครับแต่ตอนกดออกมาจากขวดใหม่ๆก็กลิ่นก็ค่อนข้างฉุน ค่อนข้างแรงพอสมควรเหมือนกัน ครับ ข้างฉลากเขาบอกว่ามี ส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ จะมาดูว่า ปริมาณ มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์จริงหรือเปล่าวันนี้ก็จะมาลอง อ จุดไฟดูนะครับ ว่ามันจะมีการลุกไหม้หรือเปล่า ก็ เพื่อความไม่ประมาทครับก็ เตรียมน้ำใส่ขันมา เรียบร้อย เดี๋ยวจะมาลองจุดไฟดูนะครับว่าจะติดไฟหรือเปล่า นะครับ นี่ครับ ไฟไฟแช็กนะครับไม่มีไม่มีไม้ขีด ลองใช้ไฟแช็กดูแล้วกัน มาดูกันนะครับ ไม่ติดไฟนะครับ ครับหลังจากได้ทดลอง จุดไฟแล้วปรากฏว่าไม่ติดไฟนะครับ เมื่อเร็วๆนี้มีข่าวนะครับ ข่าว ที่มีแหล่งที่มาไม่ชัดเจนว่า ใช้เจลล้างมือแล้ว ทำกับข้าวไฟ ไฟไหม้นะครับ ทำให้ไฟไหม้แขน ซึ่งก็เป็นกระแส ขึ้นมา ว่า ใช้เจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์แล้วสามารถจุดติดไฟได้ ซึ่งแพทย์บางท่านก็ ระบุว่าสามารถติดไฟได้แต่บางท่านก็บอกว่า มันไม่เสมอไปแล้วแต่ส่วนผสม บางยี่ห้อก็มีมีส่วนผสม หลายๆอย่างซึ่งสามารถทำให้ แอลกอฮอล์ ไม่สามารถติดไฟได้อย่างเช่น กลีเซอรีนหรือส่วนผสมอื่นๆตามที่ผมฟังแพทย์ ท่านแนะนำมา ครับสำหรับ เจลล้างมือ LIMPIO ที่ผมได้ลองซื้อมาใช้ตัวนี้ก็ นะครับ กลิ่น หลังจากกดออกมาใช้ใหม่ๆกลิ่นก็ฉุน ค่อนข้างฉุนครับ ผมไปดูที่เขาที่แพทย์เขาท่านบอกว่า แพทย์หลายๆคนท่านบอกว่า แอลกอฮอล์เอทิลแอลกอฮอล์กลิ่นมันจะฉุน ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ที่ไม่มีพิษนะครับใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง หรือยาฆ่าเชื้อ แต่ถ้าเป็นเมทิลแอลกอฮอล์ กลิ่นจะอ่อนๆแล้วก็ เวลาโดนผิวหนังก็จะปวดแสบปวดร้อนแล้วสูดเข้าไปมากๆก็จะมีผลต่อระบบหายใจ ซึ่งตัวนี้ผม ดมดูแล้วก็กลิ่นกลิ่นฉุนครับ เข้าหลักเกณฑ์เอทิลแอลกอฮอล์ที่เขาแนะนำมา แล้วก็ผมลองทาสักพักใหญ่แล้วก็ ไม่รู้สึกปวดแสบปวดร้อนมือนะครับ แห้งแห้งไวนะครับ แรกๆกลิ่นฉุนเนี่ยทาไปสัก แป๊บเดียวกลิ่นก็หาย เจลล้างมือ LIMPIO ที่ผมสั่งจาก Shopee มาใช้ก็ตามที่เห็นนะครับก็ลองตัดสินใจดูกันว่าจะซื้อใช้หรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่ที่ ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับ ว่าจะเลือกใช้ตัวนี้หรือเปล่าพอดีผมได้มีโอกาสซื้อมาใช้ก็เลยมาลองรีวิวเผื่อเป็นประโยชน์กับ ท่านผู้ชม มีหลายยี่ห้อครับก็เลือกสรรซื้อใช้กันเองซื้อใช้กันเอา ส่วนของผมได้ลองซื้อตัวนี้มาใช้ก็เลยลองมารีวิวเผื่อเป็นประโยชน์ ก็คงต้องจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามแล้วกด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องของเรา ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ